นี้เราอยู่บ้านกันเฉยๆเราก็ความเพียรทางโลกเราก็ปล่อยวางสักพักหนึ่งไม่เป็นไร เราก็มา กระทำความเพียรทางธรรม นะเป็นโอกาสอันดีแล้วถือว่า เป็นความโชคดีในชีวิต ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเนี่ยเห็นความไม่เที่ยง ของโลก ผู้คนเจ็บป่วยล้มตายกันมากมาย แล้วก็ไม่สามารถเอาชนะได้ ไม่มียุทธภูมิสำหรับพลช้างพลม้าพลรถ การต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้เรา ทำได้ยากนะ กว่าจะคิดกว่าจะหาวิธีแก้ไขคนก็ นะล้มตายกันไปเป็นจำนวนมาก ดังนั้นนี่เป็นความไม่เที่ยงของโลกนั่นแหละเราอยู่บนโลกมันก็ถูกแล้วล่ะ เราจะได้กลับมาระลึกได้ถึงว่าเออเราถูก กำลังถูกชรามรณะครอบงำนะ เราไม่ได้ อยู่ไปแบบสบายๆนะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆโดย ลืมความแก่ลืมความเจ็บลืมความตาย นะ มันเป็น เครื่องเตือนใจเราแล้วล่ะถือว่าเป็นประโยชน์นำมาซึ่งประโยชน์ ได้เห็นความไม่เที่ยงในสิ่งที่โอ้ไม่คาดคิดเลยว่า อะไรมันจะเป็นไปได้ขนาดนี้ มันก็เป็นให้เราเห็น หลักของความเป็นอนิจจังความไม่เที่ยงเนี่ยที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสไว้เนี่ย มันแสดง ตัวอยู่ตลอดเวลาแสดงออกมาเป็นระยะระยะ ในช่วงชีวิตบางคนนะ ก็ได้เห็นบ้างไม่ได้เห็นบ้างนะคนมีปัญญาก็จะเห็น และความไม่เที่ยงที่พระผู้มีพระภาคให้น้อมเข้ามาให้เห็นก็คือภายในใจของเรา พยายามเห็นจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังคือเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว นะและเห็นว่า สิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเนี่ย นะ ดวงอื่นเกิดขึ้นดวงอื่นดับไปอยู่ ตลอดคืนตลอดวันทั้งกลางคืนกลางวันเนี่ยมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เป็นตัวตนชั่วคราวมีตัวตนชั่วคราว นะเป็นอนัตตา มีความเกิดขึ้นมามีความแปรเปลี่ยนมีความแตกสลายไป ตัวตนของมันมีสักพักหนึ่งแล้วก็หายไป นี่คือสิ่งที่พระองค์เนี่ยให้น้อมเข้ามา นอกจากเห็นภายนอกแล้วว่าไม่เที่ยงนะภูเขาต้นไม้ นะวัตถุข้าวของต่างๆมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทา เห็นความไม่เที่ยงของโลก ความขวักไขว่ ในเมืองหลวง เราเห็นแต่รถลาวิ่งกันตลอดนะ วันนี้เรา เห็นความไม่เที่ยง แม้แต่ในเมืองหลวงของ ประเทศเจริญเจริญใหญ่ๆก็เงียบสงบนะ แทบจะไม่มี รถลาออกมาวิ่งเลย เพราะทุกคนก็ ไม่อยากที่จะเจ็บไม่อยากที่จะตายนะ แล้วก็ไม่อยากที่จะให้ มีการ เผยแพร่เชื้อนี้ออกไป ทุกคนก็ทำตามนโยบาย ของรัฐเพื่อการควบคุม นะ เราก็ต้องเข้าใจว่าเรารักษาตนเองเนี่ยมันก็เป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วย ดังนั้น ในระหว่างที่เรารักษาตนเองเนี่ย การรักษาตนเองอย่างยิ่งอย่างดีที่สุดก็คือการ เจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเอง ดังนั้นให้เราเจริญสติปัฏฐานสี่ นะเป็นการรักษาตน แล้วก็จะเป็นการรักษาผู้อื่น เราไม่ไปโกรธไม่ไปทำร้ายไม่ไป เบียดเบียนนะ บางทีก็มีการเบียดเบียน นะ เก็บกักตุนสินค้าบ้างหรือว่า เอ่อ เราเป็นแล้วก็อ่ะเผยแผ่ให้คนอื่นมันเป็นเป็นไปทั่วๆกันอย่างนี้นะ เริ่มเบียดเบียนคนอื่นละอืม ลักษณะของการเบียดเบียนหลายๆลักษณะ แต่ใครจะเป็นอย่างไรเราเห็นเรารู้มาเราก็เฉยๆอย่าไปวิตกกังวล นะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ให้เราสันเลขธรรมกลับมาว่าตัวเราเองจะไม่ทำอย่างนั้น นะตัวเราเองจะไม่ประพฤติปฏิบัติอย่างนั้น เนี่ย การที่เราคิดอย่างเนี้ยพิจารณาอย่างนี้น้อมเอามาทำอย่างเนี้ยนี่ชื่อว่าเรามีสันเลขธรรม ธรรมะเพื่อการขูดเกลากิเลสของเรา อยากจะทำไหมอยากจะว่าเขาอยากจะ ด่าว่าอยากจะพูด คำที่ ไม่ฟูใจ นะอยากจะยุยงให้คนแตกกันเห็นความแตกแยกยินดีในความแตกแยกเราก็ไม่ทำ เราก็อดกลั้น อดกลั้นตัวเราเอง การอดกลั้นตรงเนี้ยสำรวมรักษาตนเองอย่างเนี้ย เป็นการรักษาผู้อื่นรักษาสังคม แล้วตนเองก็ได้อุปนิสัยที่ดีไปด้วย นะตนเองก็ได้ลักษณะนิสัยความคุ้นเคย ในการ ตั้งทัพในอารมณ์ที่เป็นกุศล นะวิญญาณปฏิทิตังในอารมณ์ที่เป็นกุศล ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของความเพียรทั้งสิ้นเลย นะให้เราเป็นผู้มีความเพียร และถ้าเรามีความเพียรละอกุศลเรื่อยๆในใจเนี่ยจนกระทั่งอกุศลเนี่ย ไม่มีเท่าปลายขนทรายไปสัมผัสนิดนึงเนี่ยก็ไม่มีเนี่ย พระผู้มีพระภาคก็ พยากรณ์เลยว่าบุคคลเนี้ยจะปรินิพพานในทิฏฐธรรม ในปัจจุบันเนี้ยคนเนี้ยปรินิพพานแน่นอน